สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆทางยูทูบเบอร์พี่น้องเอ้ย อามื้อนี้สวนบ่าววุฒิขออนุญาตนำพาพี่น้อง เข้าชมสวนเสาวรสเนาะพี่น้องเนาะที่บ่าววุฒิปลูกไว้ ตอนนี้ก็มีอายุ น่าจะสิบเดือนแล้วพี่น้องเอ้ยปลูกตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดปลูกตอนหน้าแล้งพี่น้อง โดยมีการเดินระบบน้ำให้เนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้อายุ เสาวรสกะ พร้อมที่ให้ผลผลิต ในระดับหนึ่งแหละพี่น้อง ตอนแรกเพิ่นก็เป็นหมากเด้อพี่น้องเนาะช่วงประมาณ ประมาณสี่เดือนห้าเดือนนี่ก็เริ่มได้เก็บผลผลิตแต่ว่า ไอ้ช่วงนั้นหนอนกอลงพี่น้องเอ้ย อาบาวุธก็ เริ่มเห็นปัญหาเล็กๆน้อยๆแล้วพี่น้อง เสาวรสนี่มีหนอนกอเด้อพี่น้องเนาะสำหรับผู้ที่กำลังสนใจ ศึกษาเนาะที่สิเอามาปลูกเป็นแปลง ส่วนพี่น้องปลูกกินปลูก เล่นเนาะพี่น้องเนาะ ปลูกหน้าบ้านหลังบ้านปลูกขึ้นต้นบักม่วงปลูกขึ้นต้นไม้เนาะ คนละต้นสองต้นก็คงจะบ่มีปัญหาแต่ว่า เมื่อพี่น้องในเมื่อมีการนำมาจัดระบบพี่น้องเอามาเฮ็ดเป็นแปลง เสาวรสก็จะมี ปัญหาอยู่พี่น้องเอ้ยค่อนข้างจะมีปัญหานิดนึงพี่น้อง แต่ว่าก็ เอาทั้งบาวุธปลูกอยู่ประมาณห้าสิบหกต้นพี่น้องเอ้ยมีตายอยู่ประมาณสองต้นพี่น้อง ต้นตายบาวุธก็ได้ปลูกแซมขึ้นใหม่พี่น้องพี่น้องสังเกตว่า ต้นนี้ตายเนาะพี่น้องเนาะ ยืนต้นตายเลยพี่น้อง แห้งตายเลยพี่น้อง ส่วนต้นที่เพิ่นรอดเพิ่นก็ ค่อนข้างจะโอเคเลยพี่น้อง แล้วก็สิมาเว้าสู่พี่น้องฟังว่าพี่น้องบอกว่า ปลูกเสาวรสนี่ ให้ไว้เครือไว้เถาแค่เถาเดียว พี่น้องอย่าหาทำเด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้อง เอาไว้เลยจักสองสามเถาไว้ก่อนพี่น้อง เพราะว่าพี่น้องเพราะว่า เวลานอนก่อลงมันจะเหลือไว้อันนึงพี่น้อง อย่างที่บาววุฒิเฮ็ดเด้อพี่น้องนะ อันนี้เป็นเสาวรส อืมอยู่นี่แหละพี่น้องความใหญ่ก็สิประมาณ กำมือหน่อยๆพี่น้อง เอาบาววุฒิก็ได้ตัดแต่งกิ่ง ตัดหนีบปุ๊บให้มันแตกขึ้นเป็นสองกิ่งไว้ก่อนพี่น้องเพื่อพี่น้องเพื่อ เพื่อซ้ำรุเสียหายเนาะ นี่เป็นเถาลำต้นกิ่งเมนเนาะพี่น้องเนาะ อ่าพอดีมาถึง มาถึงค้างมันเนาะพี่น้องนะเฮาก็ค่อยเอามีตัดหนีบยอดไว้แล้วก็เพิ่นจะ แตกเป็นกิ่งก้านสาขาหลายกิ่งเนาะ อ่ะตอนนี้เฮากำลังพูดต้นที่สมบูรณ์เนาะแล้วก็ออกหมากออกผล ค่อนข้างดกเนาะพี่น้องต้นนี้ แล้วก็จะดกอยู่ประมาณ อ่าบาวุนไล่ๆเบิ่งแล้วก็ประมาณห้าสิบหกต้นก็จะมีดกๆอยู่ประมาณ สี่สิบห้าต้นพี่น้อง เพราะว่ามันก็จะมีจุดที่ดินบ่ค่อยอุดมสมบูรณ์นำเนาะ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ พื้นที่ไร่นาเก่าพี่น้องเลยเขาก็มีการ ยกร่องพี่น้องเลยเอารถไถแดงนี่แหละพี่น้องไถมาแล้วก็ไถกลับ ไถสวนไปก็จะได้ร่องประมาณ กว้างประมาณสามเมตรเนาะ กว้างประมาณสามเมตรเท่ากับมีการปักหลักค้ำ ส่วนการทำข้างเสาวรสเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ที่ความเหมาะสมของ อยู่ที่ความเหมาะสมของเจ้าของสวนเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้บ่สามารถ พูดเป็นบรรทัดฐานได้พี่น้องเพราะว่า กิจกรรมในสวนเสาวรสนี่เป็นกิจกรรมส่วนบุคคลเนาะพี่น้องเนาะ แบบนี้เขาก็ออกมาได้พี่น้องมันข้างพยายามให้มันห้อย กิจกรรมในสวนเสาวรสนี่เป็นเป็นกิจกรรมของบุคคลคันผู้ใดเตี้ยก็เฮ็ดข้างเตี้ยก็ได้พี่น้อง อาบาวุธนี่สูงอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกพี่น้องอาบาวุธก็เฮ็ดข้างเสาวรสอยู่สองเมตรพอดีพี่น้องเอ้ยสองเมตรพอดี ก็จะได้ลักษณะเสาวรสที่ไม่ก้มเกินไปเวลาทำกิจกรรมพี่น้องอ่ะพอดีพี่น้องพอดี พอดีเก็บง่ายพอดียืดถึงเพราะว่าในอนาคตเนาะ เวลาเสาวรสเถามันเลื้อยพี่น้องเลยแล้วก็ อ่าเวลาลูกมันข้างกันสิเขาจะได้เอื้อมมือไปทำกิจกรรมพี่น้อง เราจะได้เอาใบ ดึงใบมันออกทำใบมันหนา แล้วเขาจะได้ทำกิจกรรมแบบนี้ถ้าเราทำเหมือนค้างมัน สูงเกินไปเนาะพี่น้องเนาะถ้าเขาเฮ็ดข้างมันสูงเกินไปเขาจะทำกิจกรรมลำบาก อันนี้เว้าสู่กันฟังสำหรับผู้ที่มีส่วนสูงอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเนาะ ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้หญิงผู้ ผู้สูงอายุจังซี่ อาจจะทำกิจกรรมลำบากถ้าทำค้างเตี้ยเกินไปหรือว่าสูงเกินไป ต้อง วัดระดับส่วนสูงเจ้าของแล้วก็ให้เหนือส่วนสูงตัวเองขึ้นไปประมาณสามสิบเซนพี่น้อง สมมุติว่าสูงหนึ่งร้อยห้าสิบเนาะสมมุติว่าสูงหนึ่งร้อยห้าสิบ เขาก็ทำข้างอยู่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เนาะพี่น้องให้เพื่อไว้พอดีเฮาเฮามุดเฮาลอดเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ขออนุญาตเว้าเป็นภาษาอีสานเด้อมุดนี่คือคือลอดพี่น้อง ก้มไปเงยมาอยู่ในสวนเลยพี่น้องเอ้ย อ่าทั้งสวนของเขาก็ได้มีการ เดิน ระบบน้ำแล้วก็ระบบน้ำที่ เขาเดินก็จะเป็นระบบหัวมินิสปริงเกอร์ผ่านสาย พี อี พี่น้อง นี่แหละพี่น้องสาย พี อี ยี่สิบมิลซื้อมาม้วนหนึงนี่ใช้งานนี่ สี่ห้า ปีแล้วพี่น้อง โยกไปใช้สวนนั่นสวนนี่พี่น้องต้นไม้ต้นใดใหญ่ก็เอาออกเอามาใส่สวนที่ เป็นสวนที่ปลูกใหม่เนาะพี่น้องเนาะที่ยังเอาตัวรอดในฤดูแล้งไม่ได้แล้วก็ใส่ระบบน้ำเข้าไป สวนของเขาก็จะมีการวางน้อยหน่านำร่องไว้พี่น้องเพราะว่าเสาวรสนี่มันจะอยู่น้ำเฮาได้แค่ถ้า ถ้าพอดีงามกับประมาณสามปีเนาะพี่น้องเนาะ ปีสองปีสามนี่เพิ่นก็เริ่ม บ่ค่อยให้ผลผลิตหลายละ และ ทางสวนของเขาก็เลยวางน้อยหน่าไว้เพื่อเอาเสาวรสออกน้อยหน่าก็จะขึ้นเพราะว่าน้อยหน่าอยู่ในร่มลำไรนี่ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง ปลูกทิ่มไว้จังซี่ล่ะพี่น้องพอวันเวลาผ่านไปครับเพิ่นใหญ่เพิ่นก็ ก็โอเคอยู่ได้ล่ะพี่น้องนี่เป็นน้อยหน่าบ่าวซื้อมาจากตลาดนัดเนาะตลาดนัดคลองถมนะต้นละสิบบาท ปลูกได้สามเดือนพี่น้องส่วนสูงนะพี่น้องเบิ่ง ตอนนี้สูงอยู่ประมาณเมตรหนึ่งล่ะ ต้นใดที่ โตก็โตพี่น้องต้นใดบ่โตก็บ่เป็นหยังพี่น้องบ่าวบ่ได้ซีเรียสเพราะว่าเราก็เก็บผลผลิตของ เสาวรสไปก่อนพี่น้องพี่น้องเห็นบ่ต้นน่ะ ต้นนั้นสูงเมตรยี่สิบเมตรสามสิบละต้น เนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็เลย พาพี่น้องมาเยี่ยมชมพี่น้องเลย อ่าสวนสวนนี้ตั้งอยู่อำเภออากาศอำนวยสกลนครพี่น้องเลย อ่า เป็นไร่นาสวนผสมปลูกอยู่หลากหลายพี่น้อง ก่อนอื่นก็เฮาที่สิมาปลูกเสาวรสนี่ก็ตอนแรกก็ลองผิดลองถูกมาในระดับหนึ่งแล้วเด้อพี่น้องเด้อลองปลูกอยู่หน้าบ้านหลังบ้านลองเบิ่งรู้สึกว่า รู้สึกว่ามันผลตอบแทนมันคุ้มค่าพี่น้องเพราะว่าเฮาบ่ได้ลงทุนหยังหลายพี่น้องเอ้ยใส่ฝุ่นปุ๋ยคอก ใส่ปุ๋ย สู่เสมอไปต้นละหยิบต้นละกำไปมันก็ค่อนข้างจะส่งผลผลิตเพราะว่าเขาจะดกโดยสัญชาตญาณพี่น้อง เสาวรสนี่จะดกโดยสัญชาตญาณเด้อพี่น้องเด้อ ทางเฮาก็ทำซุ้มพี่น้อง จะมีซุ้มประตูทางเข้าสวนพี่น้องเลย เพื่อนักท่องเที่ยวเพิ่นผ่านไปผ่านมาเพิ่นอยากแวะถ่ายรูปเนาะเพราะว่าทุกวันนี้การทำสวนเกษตรนี่จะ มุ่งเน้นไปทางเกษตรท่องเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะเพื่อจะดึงดูด กลุ่มคนที่รักสุขภาพหรือว่ารักกันทำกิจกรรมแบบ เฮ็ดหัวเฮ็ดสวนนี่ดึงดูดเข้ามาหากันพี่น้อง ผู้ที่มักปลูกก็จะมาเวียนแวะเวียนอุดหนุนพี่น้องเลย เนาะพี่น้องเนาะเอาคลิปนี้บ่เว้าหลายใหญ่ห่างเนาะพี่น้องเอ้ยคลิปหน้าบ่าววุฒิจะมาลง มาอัปเดตสู่พี่น้องฟังใหม่ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมจนจบเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณที่ กดไลค์กดแชร์พี่น้องเลย <laughs> เอาคลิปหน้าว่ากันใหม่เนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องเลยสวัสดีครับ